เมนู อ่อมไส้เนาะอ่อมไส้วัว อ่อมไส้วัวสอบ
เนี่ย
ครับ
กล้วยยังนี่
กล้วยน้ำว้า กล้วยอ่องบ้านเฮานี่ล่ะ ไงบ่ ฮะ พุ่นน่ะมีแต่หวีใหญ่ๆกล้วยใหญ่ หลิ่งแต่หวีใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆ หวานหวาน อ่าจะจะไปบ่มในบาทนี่ ให้ไอ้เกดย่อไปให้ โอ้ยลูกชายก็เจมได้ย้อนคักเนาะ โอ้ยมองนี่ไอ้เกดเพิ่นตากที่นอนเพิ่นได้นี่ นั่นละเอาตั้งไว้หั่นละ เอาอันกระสอบ กระสอบอันใส่ มันจังกินมันดี มันจังสิสุกหอมดีสุกธรรมชาติเด้นี่ สอบอันนี้ บ่แม่นสอบปุ๋ย เขาเอิ้นสอบปาน น่าใจ ห่อห่อนี่ดิเนี่ย เนี่ยห่อนี่ห่อ ห่อห่อแก๊ส ค่ะห่อแก๊สใส่อันนี้บ่ได้ใส่แก๊สนี่ รวมธรรมศาสตร์ให้มันสุกธรรมศาสตร์นี่ ฮะ แมงนี่ เสร็จพิธี แล้วแล้ว
เมนูอะไรครับวันนี้
อ่อม อ่อมอ่อมไส้วัว เมนูอ่อม อ่อมไส้วัว วัว แม่ใหญ่ลีคลอด มันกินข้าวอีสานอีสานเฮานี่ล่ะ เขีย
แม่น้องวัวนี่เขาจะได้มาตอนช่วงใดครับ
หมายพูดว่าจังไง
ยามใดจั่งจะได้กิน
แต่จะว่ามันคลอดคุณแล้ว มันท้องครบ ห้าลังโตเก้าเดือนห้าลังโตก็เก้าเดือนยี่สิบมื้อ
ก็จั่งจะได้กินน่องวัวแม่นบ่
จ้ะ
ถือว่าเป็นเมนูที่ไม่ได้กินกันง่ายง่าย
บ่แล้วเกือบปีพุ่นแล้ว
หนึ่งปีถึงจะได้กินหนึ่งครั้งสำหรับวัวหนึ่งตัวใช่ไหมครับ
โอ้ยมันบ่แม่นหนึ่งตัวตัวหนึ่งครั้งเด้ห้าลังโตก็สองสามปีต่อสองลูก กันนี้จังกึมมันได้แม่นอยู่แล้วจังกึมมันได้ปีละลูก ห้าลังโตก็สองปียังได้ลูกมาตัวหนึ่ง มันบ่ได้กินดูดูเด้ ห้าลังโตมันก็สองปีสามปียัง นี่ ลูกตัวไว้ห่าง ลูกมันได้ปีหนึ่งมาเนี่ย โค้มอยู่ แพทย์ผสมพันธุ์อยู่ ห้าลังโต ครับ
ผักหยังนี่แม่
โอ้ยคนไทยจะเข้าอื่นพักอย่างไร
อืม
คนอีสานเขาอื่นพักอีเหลือ
ผักอีเลิศ
คือผู้นี่ไหม ผู้ คือใบผู้ข้าวนี่แหละมันทำไมเป็นผู้ข้าว
อืม ส่วนมากเขาจะไปกินนำอั่น เห็นเขาไปกินนำแหนมครก
แมน
อันนี้ใส่ในอั่น อันนี้แม่จะเฮ็ดอิหยังนี่
อ้อมใส่นี่แหละ
อ่อม ใส่ในอ่อม
ครับเขาเขาต้องอ้อมใส่ใส่หัวผักอีเลิศ
ใส่ผักหยังอีก
ผักหอมนี่
ใส่ผักหอมด้วย เออ มีไผ
ถามเนี่ย
อ่า ถ้าใครรู้คอมเมนต์
อ่าคอมเมนต์บอก
<laughs>
บอกยายเหลียงนะยายเหลียงมุ่งจ้ะ เนี่ยเนี่ย
ชะพลูหรือเปล่า ใช่ไหมปะ
จักมุ่งจ้ะ
<laughs> ใบ <laughs> วิลีปะ ใบหยังน้อ
คือกันล่ะกับหอยอันเล็บมายายเหลียงยังว่าหอยแข็ง ยังมีผู้มาบอกอยู่ว่าหอยเล็บมา
อั่น ไทบ้านหลุบ
เตี๋ย
บ้านหลุบ ไอ้ไทบ้านหลุบ อั่น กาฬสินธุ์แม่
เตี๋ย
บอกว่าบ่ได้เอิ้นว่าหอยเล็บม้าเดะ
เออว่าเลย
หอยคิง
หอยคิง
หอยคิงว่าซั้น
อืมแต่ละบ้านมันบ่คือกัน
แม่นครับ
นี่ละ อันนี้ ภาษาอีสานเขาเอิ้นผักอีเลิศภาษาไทยเขาเอิ้นผักอีหยังนี่ กินกับแหนมคุกแหนมหยังนี่ล่ะ ออมใส่เนื้องัว โอ้ออมใส่ใส่งัว ออมใส่บักหอยจูบหอยขม จังแซ่บ นี่แก้ข้าวมันเป็นยาพร้อมผักอันนี้ มือบ่ได้กิน กินกับซุปหน่อไม้กินกับหยังมันก็เป็นยา แต่ว่าใบมันสิข้าวคล้ายใบข้าวตอง แต่ว่าข้าวตองมันสิออกสีขาวๆอันนี้มันบ่คาวมันสิมี รส มันเป็นจั่งใดล่ะกินไปมันก็สิมีแรง ยุงหลายยุงหลายที่บ้านหมู่เจ้ายุงหลายบ่ โอ้ยยุงหลายคักน้องนิ่มพริกพร้อม
ฮะ
ใส่พริกพร้อมเขาจังเอิ้นว่าอ่อม อ่อม อ่อมอีสานอีสานเฮานี่ล่ะ ก็จั่งสิมีรสชาติ
เดี๋ยวไปครับ
แล้วไปแล้วแล้วแล้วลูกแล้วแล้วครับ
อันนี้ก็คือเมนู
เมนู อ่อมไส้เนาะอ่อมไส้วัว อ่อมไส้วัวสอบเอวอ่อมแบบอีสาน คันเฮาบ่คะลำคันซุมเขาเจ้าบ่เขาเฮาก็เอิ้นว่าอ่อมน้องวัว คันเฮาอั่นผู้คะลำเขาเจ้าก็เอิ้นว่าไส้งัวก็กินได้ สมัยแต่กี้เขาเจ้ามีอั่นมนต์มีหยัง มีอั่น มีทั้งเทิงทั้งหยังเขาเจ้าอยู่ในกะตาน้อยกะตาหยังเขาเจ้ากินบ่ได้คันว่าน้องงัวคันต้องว่าไส้งัวเขาเจ้ากินได้